ครับสวัสดีครับนี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงวางน้องตองจำปาดงนะครับ ครับแล้วก็ลุงวางก็กำลังจะก่ออิฐห้องครัวอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็ เราก็ทำงานอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เอฟ ซี เที่ยงแล้วเนาะ เที่ยงแล้วนะครับ อันนี้ก็ลุงวางก็จะ ก่ออิฐให้ปูนนี้หมดก่อนแล้วก็จะพักกินข้าวนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เดี๋ยวก็อย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะครับ ช่วยสั่งช่วยซื้อนะครับ สินค้านะครับ ของมนโอมโฮมซับนะครับ ก็จะมีกาแฟนะครับ แล้วก็สบู่นะครับ แล้วก็เสื้อ คอกลมนะครับแขนสั้นแขนยาวนะครับ เสื้อคอปกนะครับ แล้วเสื้อเสื้อคอกลมนี้มัน องค์ปู่ปริจิตนะครับ คอปก ก็มีนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ช่วยสั่ง ซื้อในนามลุงวางน้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับ แล้วก็หมดฟืนเดอร์นะครับ ครับแล้วก็จะมีสบู่กาแฟนะครับ ที พี สกินนะครับ ที พี คอฟฟี่นะครับ เจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับ แล้วก็ครีมกันแดดนะครับ เอฟ ซี ช่วยสั่งช่วยซื้อนะครับ ผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับในนามลุงวางน้องตองจำปาดงนะครับ แล้วก็หมดฟืนเดอร์นะครับ ใครก็สนใจที่จะสั่งนะครับ ก็ไปที่แอดมินนะครับช่วย สั่งซื้อนะครับ เบอร์โทรนั้นลุงวางยังไม่ได้จดเอานะครับจำไม่ได้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวทำงานต่อนะครับ ตอนนี้ก็ปูนนี้หมดแล้วก็พักกินข้าวก่อนนะครับ เอฟ ซี แล้วเราก็ทำงานต่อเหมือนเดิม นะครับนี่ก็จะทำ ห้องครัวต่อนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ตอนสีแรงๆคุณแหละก็จะ ต่อน้ำนะครับ เอฟ ซี จะเจาะแล้วก็ ก็จะทำ อืม เดี๋ยวบีบหนึ่ง ก็จะเป็น ที พี Coffee นะครับ เอฟ ซี ช่วยสั่งช่วยซื้อด้วยเด้อผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อจะให้มี ทุกคนได้รายได้นะครับ เอฟ ซี แล้วก็ห้องน้ำห้องส้วมครับก็เอ้ยไม่ใช่ห้อง ห้องครัวนะครับพี่ ห้องน้ำห้องครัวนะครับ ก็ห้องน้ำก็เราก็จะติดเครื่องน้ำอุ่นด้วยนะครับพี่ เพราะว่าน้องตองอยากจะได้ เครื่องน้ำอุ่น เราก็จะติดเครื่องน้ำอุ่นด้วย นะครับก็จะให้คนที่เขาติดเป็นมาให้มาติดให้นะครับพี่ เออลุงวางติดไม่เป็น ตอนนี้ก็จะก่อ อิฐนะครับสี โอ้โห ร้อนเลย อ่าอันนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับซีก็เราก็เพิ่งจะก่ออิฐ นะครับ ก่ออิฐวันนี้ก็จะเอานู่นแล้วครับซี ปิดทึบเลยนะครับซี ก็จะไม่ได้ใส่ตะข่ายแล้วนะครับซีเพราะกลัวน้ำฝนนะครับก็กลัวน้ำจะสาดเข้ามานะครับ นี่ก็ลุงหว่างก็คิดดูแล้วนะครับซี ถ้าเราปิดทึบนะครับถ้าฝนตกลงมาหรือว่าจะมีลมแรงแค่ไหนนะครับฝนก็จะไม่สาดเข้ามาข้างใน นะครับเนี่ยก็ลุงหว่างก็จะปิดทึบหมดเลยนะครับซี นะครับ มันก็ ฝนตกนะครับจะมีลมแค่ไหนนะครับฝนก็จะไม่สาดเข้ามาหาเรานะครับซี ก็ห้องครัวก็จะได้ไม่เปียกนะครับ เราก็จะได้ทำสะดวกสบาย แล้วก็จะปิดทึบหมดเลย ปิดทึบปิดทึบนะครับ ก็กัน ต่างๆกันนกน้อยถ้าติดตะข่ายนะครับนกน้อยก็เข้ามาได้หนูก็เข้ามาสะดวกนะครับสิ นี่เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะปิดทึบนะ เราจะปิดทึบหมดเลย ถ้าปิดทึบนี่มันก็ปลอดภัยนะครับสี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆนะครับแมลงต่างๆนะครับก็ มันก็จะได้ไม่เข้าได้ ตรงนี้อะไร แล้วก็ ตรงแก่ ผม จะผิดกันที่ เขา ตอนนี้ก็เราก็ ต้องเอาปูนมาใส่ไว้ก่อนเพราะว่าปูนมัน ต้องทำให้มันแหลวๆก่อนนะครับพี่ ให้มันเละๆ ถ้าลุงหว่างก่ออิฐนะครับสีลุงหว่างก็จะไม่ก่อ เหมือนใครๆเขานั่นแหละ สีลุงหว่างก็จะต้องเอาปูน เอา เอาเอาใส่จนสุดแนวอิฐนะครับ แล้วก็ลุงหว่างก็ใช้แต่อิฐมา วางนะครับวางใส่ แต่บางคนเขาทำนะครับสีเขาก็จะ เอาแค่ปูนมาใส่ใส่แล้วก็พอดีอิฐก้อนหนึ่งแล้วก็จะเอามาขึ้นมาใส่มาใส่ ครับสี ทีนี้ลุงหว่างก็ต้องทำแบบนี้ แล้วก็ลุงหว่างผสมปูนนะครับก็จะผสม เละๆแบบนี้นะครับสี เพราะว่ามันจะจับกับอิฐได้เหนียวแน่นมากกว่านะครับสี ใจเรา อันนี้ก็ ก็แล้วแต่นะครับความคิดใครความคิด มันนะครับสี แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับไม่ว่ากันนะครับสี แต่บางคนเขาก็บอกว่า เราผสมเละไปนะครับมัน ก็ ก็ติดกระเบื้องไม่ใช่ก็ ก่ออิฐยากนะครับมันก็จริงนะครับสี ถ้าเรา ถ้าเราไปรับจ้างนะครับเราก็ต้องทำปูนให้พอดีนะครับพอดี เพราะว่าเราต้องเร่งนะครับการรับจ้างเราต้องเร่งให้มันเสร็จเร็ว ก็จะได้ ไม่เสีย ไม่เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ แต่ถ้าทำของตัวเองนะครับก็แบบนี้นะครับสิ เราก็ต้องเอา แบบว่าให้มัน ให้มันพอใจเรานะครับ เพราะว่าเราค่อยทำไป เดี๋ยวเราจะเอาใส่แบบนี้นะครับ คือ เราก็จะทำแบบนี้ เดี๋ยว โต๊ะของเรามีนะครับเราทำไว้แล้วโต๊ะ โต๊ะ ว่าจับเร็วไม่ได้ครับ เอฟ ซี เพราะว่า ถ้าจับอิฐนี้มันโอ้จับบ่อยๆนะครับมันเจ็บเลยนะครับ หาถุงมือ หาถุงมืออยู่ นะครับในก็ลุงหวานก็จะ ก่อขึ้นไปจนนู่นนะครับถึงเหล็กถึงขอบเหล็ก ถึงขอบเหล็กนะ เอฟ ซี ปิดทึบเลย ปิดทึบเลยนะ เอฟ ซี เออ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 อ่านะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะบอก นะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างก็จะให้ดูก่อน ให้ดูตามบรรยากาศวิวสวยๆก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ลุงหว่างก็ก่ออิฐได้ เกือบครึ่งแล้วครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เกือบครึ่งกันแล้ว นะครับ ครับแล้วก็ตรงที่หลังบ้านลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีทุ่งนานะครับ ก็ มีความโล่งนะครับก็แบบนี้นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศดีนะครับถ้า รอรอดูหน้าหนาวนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีเมฆหมอกนะครับเต็มไปหมดนะครับ เอฟ ซี ก็ดูวิวสวยๆนะครับหลังบ้านของลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี นะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างน้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับลุงพลป้าแตนนะครับขอบคุณพี่เนียงเมเดียนะครับที่เป็นสะพานบุญให้ ลุงหว่างน้องตองนะครับ แล้วก็ขอบคุณ นะครับลุงพลป้าแตนนะครับ ที่ให้ที่อยู่ที่อาศัย นะครับ ก็ขอให้ ลุงพลป้าแตนนะครับมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้ พี่เนียงเมเดียนะครับก็มีความสุขมีความเจริญเช่นกันนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ใจดีนะครับ ที่ให้ ที่หลบแดดหลบฝนนะครับ ก็คือนี่นะครับ เอฟ ซี ก็หาที่ เปรียบไม่ได้แล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ใจดีนะครับมีน้ำจิตน้ำใจนะครับ ที่กรุณาเมตตาลุงหว่างน้องตองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับลุงหว่างก็ไม่มีอะไรที่จะทดแทนได้นะครับ นอกจาก คำว่าขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับ ก็ที่ซื้อบ้านให้นะครับ ก็ที่ให้ เ, เงิน นะครับ มาทำห้องน้ำห้องครัวนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งใดที่ให้ลุงหว่างมานะครับ ก็ขอให้ย้อนกลับคืนนะครับหมื่นหมื่นเท่านะครับ ขอบคุณมากครับนะครับ อย่าลืมผลิตภัณฑ์มนโอมมนซับกันด้วยนะครับ ช่วยสั่งช่วยซื้อในนามลุงหว่างน้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ